สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามือใหม่ไปทำวิดีโอสรุปการเรียนรู้นะคะด้วย notebook LM นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้สำหรับมือใหม่มากๆนะคะ ใครที่ใช้ notebook LM เป็นอยู่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามไปได้เลยก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันกับเดียเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คุณก็ต้องมีบัญชีของ Google ก่อนพอคุณเข้ามาใน Google ค่ะ คุณก็คลิกเข้ามาตรงที่ 9 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหา notebook LM นะคะ อย่างของเดียเนี่ยก็จะอยู่ตรงสุดท้ายเนาะ พอเดียคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้นะคะ ทีนี้พอมันมาตรงหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือเดียมีเคยสร้างไว้แล้วนะคะ หลายอันสมัยตอนที่มันทำเป็นแค่พอดแคสต์เสียงธรรมดาได้ แต่วันนี้มันสามารถสร้างเป็นวิดีโอประกอบสิ่งที่เราต้องการอยากจะเรียนรู้ได้แล้วนะคะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณก็เข้ามากดตรงนี้นะคะ สร้างใหม่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ยเอาแหล่งข้อมูลนะคะ เข้ามาใส่ เอามาได้ทั้งเอกสารนะคะ สไลด์นะ เว็บไซต์ YouTube นะคะ หรือว่าเป็นข้อความที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แหล่งข้อมูลที่เอามาเนี่ยสามารถเอามาใส่ได้ถึง 50 ข้อมูลเลยด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เดียมีหัวข้อในใจอยู่แล้วล่ะว่าอยากจะทำวิดีโอสรุปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะหนีไม่พ้นค่ะเรื่องของการหารายได้นะคะ จากการใช้ AI เนี่ยเข้ามาช่วยเนาะก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่มีคอนเทนต์ YouTube เนี่ยพูดกันเยอะมากนะคะครีเอเตอร์ของต่างชาติเนี่ยเขาให้ข้อมูลเรื่องนี้กันเยอะมากนะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าข้อมูลที่หามาสรุปมาจาก notebook LM เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวตั้งต้นก่อนนะคะ ว่าเราอยากจะเรียนรู้จากวิดีโอตัวไหน ในที่นี้เดียหามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาลิงก์มาใส่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ชื่อว่า How to Become a Millionaire with AI นะคะในปี 2025 นะคะ ความยาววิดีโอเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะหาซอสตัวไหนเพิ่มมาให้เรา เราก็กดแทรกเข้าไปค่ะ พอเราแทรกเข้าไปใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้มันก็จะสรุปออกมาก่อนจากเบื้องต้นที่เราเอาเข้าไปใส่นะคะ แล้วเราก็ไปสำรวจข้อมูลเพิ่มค่ะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะว่า how to become a millionaire with AI นะคะ แล้วลองดูว่ามันจะไปสำรวจข้อมูลอะไรมาให้เราเพิ่มได้บ้างค่ะ ในตรงแหล่งข้อมูลนะคะ มันก็จะมาหมดเลยค่ะ ทั้งที่เป็น YouTube เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะคะ เราก็ลองดูว่าเขาก็จะเอามาให้เราก่อนนะคะ ประมาณ 10 รายการ เราก็ลองดูว่าเราอยากเอาข้อมูลอันไหนเข้ามานะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าใน YouTube เนี่ยมีคลิปไหนที่น่าสนใจนะคะ เราจะเอาไปใส่เพิ่ม แล้วกดแชร์นะคะ แล้วก็มาเซฟลิงก์เอามาใส่เพิ่มนะคะ ก็กดเพิ่มซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็กด YouTube นะคะ แล้วก็วางแทรกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาดูเพิ่มอีกนะคะ ว่าเราอยากจะเอาคลิปไหนนะคะ เข้ามาใส่อีก เพราะมันใส่ได้ 50 แหล่งข้อมูลนะคะ เราก็ใส่อันที่เราคิดว่าเกี่ยวข้อง แล้วก็เราอยากจะรู้ก็เอาใส่เข้าไปได้เลย โอเค ตอนนี้เดียเลือกเนื้อหาเข้ามาใส่เนี่ยเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กดตรงนี้ค่ะ ภาพรวมแบบวิดีโอนะคะ ก็มันจะใช้เวลาประมวลผลสักครู่หนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้มันประมวลผลนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะก็ประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นคลิปอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถกดเล่นจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเขาสรุปผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะคลิปวิดีโอยาวทั้งหมด 6.42 วินาทีนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลย ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังของ AI หลายคนเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ายุคตื่นทองของ AI และดูเหมือนว่าโอกาสครั้งสำคัญที่สุดกำลังจะมาถึงในปี 2025 นี้ครับ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากผู้ประกอบการที่ชื่ออีแมนกาจีเขาบอกว่าปี 2025 จะเป็นปีง่ายปีสุดท้ายสำหรับการทำเงินออนไลน์ หน้าต่างแห่งโอกาสที่มั่งคั่งขนาดนี้กำลังจะปิดลง โหฟังแล้วรู้สึกเลยใช่ไหมครับว่ามันมีเรื่องของความเร่งด่วนอยู่ และช่วงเวลาพิเศษแบบนี้มันคงไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด แล้วตัวเลข 4x ที่เห็นอยู่นี้คืออะไร มันมีความหมายสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันคืออัตราเร่งที่ทำให้บริษัทใหม่ ๆ สามารถสร้างรายได้แต่หลักล้านได้เร็วขึ้นถึง 4 เท่า นี่ไม่ใช่แค่การเติบโตแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการก้าวกระโดดแบบที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลย โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วย AI ในปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นด้วยความเร็วชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ และไอ้ที่ว่าเร่งขึ้น 4 เท่าเนี่ยมันขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสตาร์ทอัพต้องใช้เวลาเกือบปีครึ่งเลยนะ กว่าจะสร้างรายได้ล้านดอลลาร์แรกได้ แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ 5 เดือนเท่านั้นเอง คือมันเร็วแบบเหลือเชื่อเลยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวนะครับ สเกลของความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มหาศาลเหมือนกัน คือแค่ช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี้เองนะ มีบริษัท AI เกิดใหม่ถึง 36 แห่ง กลายเป็นยูนิคอร์นไปแล้ว คือมีมูลค่าเกินพันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นอัตราที่ต้องบอกว่าเร็วกว่าช่วงเวลาไหนๆในประวัติศาสตร์เลย และคำถามก็คือ อะไรล่ะที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ แล้วทำไมโอกาสครั้งนี้มันถึงได้เปิดกว้างสำหรับทุกคนมากกว่าที่เคยเป็นมา เรามาหาคำตอบกันนะครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยนะ การจะเริ่มธุรกิจสักอย่าง มันมีกำแพงใหญ่ ๆ อยู่ 3 ด่านเลยครับ ที่ขวางคนส่วนใหญ่เอาไว้ 1. คือเงินทุน 2. คือความรู้เฉพาะทาง และ 3 คือการเข้าถึงตลาด 3 อย่างนี้เป็นเหมือนกำแพงสูงที่ข้ามไปได้ยากมากๆ และนี่แหละครับคือจุดที่เกมเปลี่ยน เพราะ AI มันเข้ามาพังกำแพงทั้ง 3 อย่างนี้พร้อมๆกันเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่อุปสรรคทั้งหมดมันหายไปในคราวเดียวทำให้สนามแข่งขันมันถูกปรับให้เท่ากันสำหรับทุกคนอย่างแท้จริง เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ ลองเทียบกันดูเลย ย้อนไปเมื่อปี 2015 โอ้โห การจะเริ่มธุรกิจนี่ ต้องมีทั้งเงินเป็นก้อนๆ ความรู้ที่ต้องใช้เวลาหลายปี ไหนจะ connection ในวงการอีก แต่พอตัดภาพมาที่ปี 2025 มันคนละเรื่องเลยครับ สิ่งที่จำเป็นกลายเป็นแค่ค่า subscription ไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน การเข้าถึงข้อมูลทั้งโลกได้ผ่าน AI และการเข้าถึงตลาดได้โดยตรงผ่านคอนเทนต์ โอ้โห มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย โอเค ในเมื่อกำแพงมันพังลงมาหมดแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเข้าไปสร้างโอกาส สร้างความมั่งคั่งในโลกใบใหม่นี้ได้ยังไงบ้าง มีเส้นทางไหนให้เราเดินได้บ้าง เท่าที่รวบรวมข้อมูลมานะครับ เราพอจะจัดกลุ่มเส้นทางหลักๆ ได้เป็น 4 ทางด้วยกันครับ ก็จะมีตั้งแต่การลงทุนใน AI การสร้างคอนเทนต์และผลิตภัณฑ์ด้วย AI การให้บริการธุรกิจต่างๆ โดยใช้ AI และสุดท้ายคือการสร้างเครื่องมือหรือ agent ที่เป็น AI ขึ้นมาเองเลย ทางแรกเนี่ยน่าจะตรงไปตรงมาที่สุดครับ ก็คือการเข้าไปลงทุนโดยตรงเลย เหมือนเกาะกระแสไปกับยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นของบริษัท AI ชั้นนำหรือถ้าไม่อยากเสี่ยงมาก ก็อาจจะไปลงในกองทุน ETF ที่รวมหุ้น AI ไว้หลาย ๆ ตัวก็ได้ครับ ทางที่2เนี่ยน่าจะถูกใจสายคอนเทนต์สายครีเอเตอร์เลยครับ คือการใช้เครื่องมือ AI มาช่วยเราสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวกคอร์สออนไลน์ หนังสือ หรือแม้แต่งานศิลปะต่างๆ ที่เจ๋งคือต้นทุนมันต่ำมาก แต่โอกาสทำกำไรนี่สูงลิ่วเลย เพราะมันสเกลได้ไม่จำกัด ส่วนทางที่ 3 เหมือนเราเอา AI มาเป็นผู้ช่วยสุดเทพครับ คือเราใช้ AI มาช่วยทำงานบริการให้กับธุรกิจอื่นๆ เช่น การให้คำปรึกษา การตลาด หรือการทำแชทบอท ซึ่งมันจะทำให้เราคนเดียวเนี่ยสามารถรับงานได้มากขึ้น 3-4 เท่าเลยนะ โดยที่คุณภาพไม่ตก มาถึงทางสุดท้ายครับ ทางนี้อาจจะดูเทคนิคที่สุด นั่นคือการลงมือสร้างซอฟต์แวร์หรือแอป ที่เป็น AI สำหรับตลาดเฉพาะกลุ่มไปเลย แต่ข่าวดีก็คือ เดี๋ยวนี้มันมีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า no code ที่ทำให้เรื่องยากๆ พวกนี้กลายเป็นเรื่องที่ใครๆ ก็เริ่มทำได้ครับ เอาละครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว และต้องบอกว่านี่อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยการมีเครื่องมือดีๆ อย่างเดียวมันไม่พอแล้วครับ สิ่งสำคัญกว่าคือวิธีคิด หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ อยู่ที่คำคำนี้ครับ Director Mindset หรือแนวคิดแบบผู้กำกับ มันคือการที่เราต้องเปลี่ยนบทบาทของตัวเองครับ จากคนที่ลงไปทำเองทุกอย่าง หรือ doer มาเป็นคนคอยออกแบบคอยสั่งการให้ AI ทำงานแทนเรา หรือ Director พูดง่ายๆคือเลิกเป็นคนทำงาน แล้วมาเป็นคนสร้างเครื่องจักรที่ทำงานให้เราแทน มันมีกฎง่ายๆ ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นครับ เรียกว่ากฎ 92/8 คือในอนาคตเนี่ยงานลงแรงงานทำซ้ำๆประมาณ 92%เลยนะ จะถูกทำโดย AI แล้วหน้าที่ของมนุษย์ล่ะ ก็คือ 8%ที่เหลือครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด คือการวางกลยุทธ์ การใส่ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจเชิงทิศทาง และแนวคิดแบบผู้กำกับเนี่ยมันสำคัญยังไง มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการสร้างตัวตน เพราะลองคิดดูสิครับ ในโลกที่ใครๆก็ใช้ AI สร้างคอนเทนต์ได้เป็นล้านๆชิ้น อะไรที่จะทำให้เราแตกต่าง คำตอบคือความน่าเชื่อถือครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีตัวตนของมนุษย์ มีเรื่องราวอยู่เบื้องหลัง และสุดท้ายขอกลับมาย้ำด้วยคำพูดของอีมานกัตซี่อีกครั้งนะครับ เขาบอกว่า ความได้เปรียบนี้จะไม่อยู่ตลอดไป ตอนนี้กำแพงมันพังลงแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัว และเมื่อไหร่ที่ทุกคนรู้ โอกาสมันก็จะหายไป นี่คือการเตือนเลยนะครับว่าเวลาของเรามีจำกัดจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อกำแพงเก่าๆอย่างเรื่องเงินทุนเรื่องความรู้มันหมดไปแล้ว หรือว่าในอนาคตกำแพงด่านต่อไปที่แท้จริง มันจะกลายเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ กับความเร็ว ใครคิดก่อนทำก่อนคนนั้นชนะจริงหรือเปล่า นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคลื่นลูกต่อไปของการปฏิวัติ AI ครับ
ฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็สำหรับตัวเองนะค่อนข้างตื่นเต้นกับสิ่งที่มันทำได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Presentation เนาะแล้วก็เนื้อหามันทำได้ดีกว่าตอนที่สมัยที่ทำเป็นพอดแคสต์เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการพูดนะคะ การสรุปเรื่องเนาะแล้วการจบคลิปอะค่ะ อันนี้ลองเล่นมา 2-3 คลิปแล้วก็เห็นว่ามันสามารถจบคลิปได้แบบสมบูรณ์ complete เลยค่ะ ไม่มีการจบแบบค้าง หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้เจ้า notebook LM นะ สรุปสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไปต่อยอด สมมติว่าคุณจะต้องไปพรีเซนต์งานนะคะหรือนำเสนอไอเดียนะก็ลองใช้เจ้าตัวนี้ในการหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำวิดีโอพรีเซนต์ขึ้นมานะคะ แล้วฝากติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage นะคะ Monday Club 2 ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ